สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับแล้วก็ FC ที่ติดตามนะครับช่องโคกอีเจิงss ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงนะครับว่า ท่อยางนะครับของหม้อน้ำนะครับก็คือตัวนี้นะครับ ควรเปลี่ยนตอนไหนนะครับ แล้วท่อยางนะครับมีลักษณะแบบไหนนะครับที่ต้องเปลี่ยนนะครับ อันดับแรกนะครับก็ให้เรานะครับทำการนะครับถอดมานะครับ ถอดออกมาเช็คดูเลยนะครับ อันดับแรกนะครับก็คือดูลักษณะภายนอกทั่วไปนะครับ ไม่มีบวมนะครับณที่นี้ก็คือไม่มีพองออกนะครับพองออกนะครับ ก็คือ อยู่ในลักษณะเดิมนะครับที่ เรานะครับทำการซื้อมาใหม่ๆนะครับ ไม่มีการบวมไม่มีการพองนะครับ ส่วนต่อมานะครับเราก็จะดูนะครับในส่วนของนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เราบีบดูนะครับว่า ถ้านะครับ ยางนะครับไม่มีรอยแตกนะครับ ถ้ายางไม่มีรอยแตกนะครับขอบ ตามขอบนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับเนี่ยให้เราบีบดูเลยนะครับว่าถ้ายางนะครับไม่มีรอยแตกนะครับไม่ต้องเปลี่ยนนะครับยังไงก็ไม่เสียนะครับ 100% นะครับ ให้เราบีบดูนะครับว่า ถ้ายางนะครับไม่มีรอยแตกนะครับไม่มีรอยแยกนะครับ ก็คือ เดิมๆนะครับ ก็คือแน่นๆเดิมๆนะครับไม่มีรอยแตกนะครับ แสดงว่านะครับ ยังใช้ได้อยู่นะครับไม่เสีย ก็บีบดูนะครับทั้งสองฝั่งนะครับ ฝั่งนี้ก็ดูเหมือนกันนะครับฝั่งนี้ก็ดูเหมือนกันนะครับ ถ้ามันอยู่ในลักษณะนี้นะครับก็คือไม่มีรอยแตกไม่มีรอยแยกนะครับก็คือไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ อันนี้วิธีการดูนะครับ ท่อยางหม้อน้ำเนี่ยนะครับ ทั้งข้างบนนะครับอันนี้จะเป็นข้างบนนะครับมันจะมีตัวล่างอีกตัวหนึ่งนะครับ ขนาดก็จะยาวความยาวเท่าๆกันนะครับกับตัวนี้นะครับ วิธีการดูนะครับวิธีการสังเกตก็จะเหมือนกันนะครับ ส่วนวิธีการใส่นะครับจะมีลูกศรอยู่นะครับ จะมีลูกศร นะครับชี้นะครับว่าเราต้องใส่ แบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือชี้ไป หาเครื่องนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะมาดูนะครับว่า มีสนิมมีอะไรนะครับกิน ไปด้วยหรือเปล่านะครับ ว่าเราถอดออกมาแล้วเราก็ต้องดูนะครับสภาพรอบนอกด้วยนะครับ แล้วก็สภาพนะครับ ท่อน้ำจุดต่างๆนะครับว่า สนิมมันเริ่มกินหรือยังนะครับถ้ามีสนิมกินนะครับก็ ทำการนะครับ เปลี่ยนถ่ายนะครับ น้ำหล่อเย็นนะครับแล้วก็ใส่น้ำคูลเลนต์ นะครับใส่น้ำยากันสนิมนะครับคูลเลนต์นะครับ สีไหนก็ได้นะครับ อย่าลืมนะครับว่า วิธีการเช็คยางนะครับ ที่ต้องเปลี่ยนนะครับก็คือให้เราทำการบีบนะครับแล้วก็ดูนะครับว่าถ้ามันไม่มีรอยแตกไม่มีรอยแยกนะครับก็คือไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ก็คือบีบดูนะครับ ทั้งสองฝั่งทั้งสองข้างนะครับ จากนั้นก็ใส่คืนนะครับ เมื่อเช็คเสร็จแล้วนะครับก็ทำการใส่คืนนะครับ จากนั้นก็นะครับใช้คีบนะครับ รอบก่อนนู้นนะครับสาธิต การ เปลี่ยนท่อยางนะครับแต่ไม่มีคีบนะครับคีบได้นะครับ แต่ชุดนี้เรามีคีบได้แล้วนะครับ มันก็จะยากๆนิดนึงนะครับเพราะว่ากิฟตัวนี้มัน แข็งมากนะครับ ต้องใช้นะครับ2นิ้วนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับ นี่ก็เป็นอันเสร็จนะครับ วิธีการเช็คนะครับ ท่อยางน้ำนะครับ ว่าควรเปลี่ยนตอนไหนนะครับ ใช้มาหลายปีนะครับ ถ้า ท่อน้ำนะครับ มันไม่บวมมันไม่พองนะครับ และก็ มันไม่มีรอยแตกนะครับ ตาม ตรงนี้นะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครสงสัยก็สามารถพิมพ์ข้อความนะครับ สอบถามได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบนะครับ ขอบคุณครับ